แดงอุดมทรัพย์เสียบอยู่บนตออาราบิคัมนะครับก็คือตอยักษ์ที่มีกิ่งแขนงออกมาหลายๆกิ่งนะครับด้วยความที่ตออาราบิคัมเนี่ยมันมีกิ่งหลายกิ่งเราก็เอาข้อดีของมันมาใช้ก็คือนำสีต่างๆที่เราต้องการเป็นสีนู่นสีนี้นะมาเสียบไว้บนตอของมันเพราะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยปกติแล้วมันจะเป็นดอกสีชมพูเล็กๆนะครับเราก็เปลี่ยนสีมันโดยการเสียบยอดนะฮะการเสียบยอดผมก็ได้สาธิตไว้ในคลิปวิดีโอของสวนแก้ววิชิตใน YouTube เปิดหาดูได้นะครับ แดงอุดมทรัพย์นี่มันเป็นไม้เก่าแล้วนะฮะอยู่ในวงการชวนชมมาผมว่ามัน10กว่าปีแล้ว10ปี20ปีแล้วครับเพื่อนๆแต่ว่าความนิยมเนี่ยไม่เคยลดลงไปเลยสำหรับคนที่ชอบไม้แดงนะ มันจะมีดอกซ้อนหลากหลายแต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยแดงอุดมทรัพย์นี่บานดีที่สุด บานดีบานทนบานนานดอกดกช่อดอกดก ผมก็เลยคัดกิ่งพันธุ์แดงอุดมทรัพย์ที่ มันเป็นเหมือนที่พูดเมื่อกี้เนี่ยคือแดงดีบานทนบานนานดอกดกช่อดอกใหญ่แล้วก็ใบสวยเอามาเป็นแม่พันธุ์เพื่อที่จะเสียบขยายให้กับเพื่อนๆที่สั่งออเดอร์เข้ามานะครับในที่นี้ผมตัดกิ่งแม่พันธุ์ต้นนี้ไปเสียบอยู่บนตอยักษ์ญี่ปุ่นนะครับก็สำหรับ แดงอุดมทรัพย์ถ้าหากว่าเสียบบนตออาราบิคัมอย่างเช่นต้นนี้มูลค่าการขายก็อยู่ที่ประมาณ 1,350 ถึง 2,000 นะครับอยู่ประมาณนี้แต่ว่าราคาย่อมเยาสำหรับเพื่อนสมาชิกที่อยากจะได้ไปปลูกเลี้ยงเองที่บ้านผมก็นำไปเสียบบนตอยักษ์ญี่ปุ่นนะครับ คราวนี้ตอยักษ์ญี่ปุ่นเนี่ยผมก็ขายอยู่ที่ราคา80 บาทถึง100 บาท ถามว่าอยากได้ทรงพุ่มเหมือนกับตออาราบิคัมทำได้ไหมทำได้ครับแต่ว่าจะไม่เหมือน 100% เพียงแต่เพื่อนๆต้องขยันตัดกิ่งนะฮะตัดกิ่งที่1ก็จะแตกเป็น2กิ่งตัดอีก2กิ่งก็แตกเป็น4กิ่งก็กลายเป็นพุ่มได้เหมือนกันครับก็จะขึ้นทรงแจกันแล้วก็เป็นพุ่มด้านบนนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจแดงอุดมทรัพย์ที่เสียบอยู่บนตอญี่ปุ่นเป็นลักษณะของทรงแจกันอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะทักข้อความเข้ามาได้นะครับเริ่มต้นที่80 บาทถึง100 บาทนะครับ ส่วนตออาราใครสนใจอยากจะได้เอาไปเสียบเองติดต่อ inbox เข้ามาครับมีขายอยู่ที่สวนเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างต้นตอที่เรานำมาเสียบแดงอุดมทรัพย์กันเลยครับ จะตอข้างล่างก็จะเป็นตอยักษ์ญี่ปุ่นนะครับเป็นทรงกระบอกลักษณะคล้ายทรงแจกันแบบนี้นะฮะแล้วก็เสียบด้วยยอดของแดงอุดมทรัพย์นะครับก็ ส่งน้ำเลี้ยงดีให้สีสดดีแล้วก็หาอาหารเก่งนะครับสำหรับตอยักษ์ญี่ปุ่นแต่สำหรับท่านใดที่อยากจะลองเพาะเม็ดเองทางสวนก็มีเม็ดขายนะครับ เม็ดอาราบิคัมนำไปเพาะพอโตขึ้นมาแตกกิ่งก็เสียบสีโน่นสีนี้ลงไปก็สนุกสนานหลังเกษียณกัน ลูกค้าผมส่วนมากก็หลังเกษียณกันเยอะ ก็เอาไปเสียบกันอย่างสนุกสนานกิ่งพันธุ์อยากได้กิ่งพันธุ์ก็โทรมาซื้อกิ่งพันธุ์ผมก็ขายเฉพาะกิ่งพันธุ์ก็ขายนะครับก็สอบถามรายละเอียดทาง inbox เข้ามาได้เลยนะครับเมล็ดพันธุ์กิ่งพันธุ์ต้นตอนะฮะปุ๋ยเร่งดอกปุ๋ยเร่งโตปุ๋ยเร่งหัวนะครับยาป้องกันเชื้อรานะฮะอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการปลูกชวนชมนะครับทางสวนมีจำหน่ายหมดแจ้งความต้องการเข้ามาใน inbox ได้เลยครับ อีกนิดนึงครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เกษียณราชการแล้วนะฮะดู YouTube เป็นอย่างเดียวส่งข้อความไม่เป็นนะฮะโทรหาผมเลยครับ เบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างนะฮะโทรหาผมเลยว่าคุณพ่อคุณแม่อยากได้อะไรอยากได้ประเภทไหนบ้างอุปกรณ์การปลูกสายพันธุ์กิ่งพันธุ์หรือว่าต้นตอหรือว่า ซื้อพวกไม้สีดอกซ้อนต่างๆโทรหาผมได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนะฮะ inbox ไม่เป็นก็โทรมาเลยครับ สำหรับวันนี้ผมสุเมธโพธิทองกับสวนแก้ววิชิตขอลาไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ